ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ อีก หก วัน เจ็ด วันนะครับ ก็จะสิ้นเดือนกรกฎาคมช่วงนี้พายุก็ยังลินอยู่นะครับ ก็ยังเข้าอยู่แต่ไม่หนักนะครับ แต่ก็ลินลินท้องฟ้าตอนเช้าก็ยังมืดๆอยู่ครับมืดอยู่นะครับ ช่วงนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงเช้านะครับ เอ่อเช้านี้นะครับ พอมาเดินดูทุเรียนใกล้ๆบ้านนะครับ ก็เลยได้ ข้อคำตอบข้อคำถามให้กับเพื่อนสมาชิกที่ถามว่าทุเรียนนะครับสำหรับมือใหม่ที่มีผลผลิตแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วมีวิธีการฟื้นต้นแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเรียบเรียงสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ทุเรียนหลังที่เก็บเกี่ยวในแต่ละภูมิภาคนั้นต่างกันนะครับ ทางจันทร์ระยองที่ตราดก็จะอีกในช่วงเดือนนึงนะครับ คนละเดือนนะครับที่มีการเก็บผลผลิตแต่ตอนนี้ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ยังมีผลผลิตอยู่นะครับมีผลผลิตคาต้นอยู่นะครับ ก็ทยอยซื้อทยอยขายกันเป็นระยะระยะนะครับคือช่วงนี้เดือนกรกฎาคมผลผลิตยังมีอยู่นะครับ <coughs> ในแต่ละเดือนนะครับธาตุอาหารต่างกันดินฟ้าอากาศต่างกันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือด้านหลังการเก็บผลผลิตไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนช่วงไหนแบบไหนยังไง ในส่วนนั้น คือมันเป็นเรื่องของรายละเอียดใน ความผันผวนในดินฟ้าอากาศนะครับสภาพแวดล้อมโดยธรรมชาติแต่ที่ผม อาจจะแชร์แล้วก็สรุปให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบก็คือทุกสวนทุกฤดูกาลทุกสายพันธุ์นะครับเมื่อเขาเสียธาตุอาหารไปอย่างมากมายแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เอ่อมีการฟื้นสภาพต้นนะครับหลังการเก็บเกี่ยว ข้อที่หนึ่งครับ ก่อนที่เพื่อนสมาชิกนะครับที่จะเก็บเกี่ยวตอนที่มีผลผลิตคาต้นอยู่ประมาณสักสิบห้าวันหรือสิบวันก่อนตัดนะครับก่อนตัดบางบางคนก็ใส่บางสวนก็เหลือห้าวันบางบางสวนก็สิบวันเพราะฉะนั้นไม่มีผลนะครับไม่มีผลเพราะว่าผลผลิตนั้นพร้อมที่จะเก็บอยู่แล้วนะครับรอจังหวะให้แก่เต็มที่เท่านั้นเองนะครับไม่มีผลต่อการ บำรุงทางดินหรือบำรุงทาง ใบนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเก็บเกี่ยวสักสิบวันก็จำตัวเลขง่ายๆก็แล้วกันนะครับสิบวัน ให้ใส่ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ หรืออที่เป็นปุ๋ยหมักนะครับที่เรามีนะครับเป็นปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยเพราะว่าเขาใช้เวลาหลายวันพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะเทคอาหารขึ้นสู่ลำต้นนะครับก็ ใส่ลงทางดินพร้อมสารปรับสภาพดินนะครับก่อนตัดสิบวันนะครับใส่เลยขณะที่ลูกอยู่บนต้นอยู่นะครับนั่นคือ ในช่วงที่หนึ่งอาจจะเป็นขี้หมูหมักขี้ไก่หมักขี้วัวหมักนะครับที่หมักแล้วเท่านั้นนะครับย้ำถ้าเป็นมูลสัตว์นะครับหมักแล้วเท่านั้นจึงใส่เข้าไป อย่างต้นอายุห้าปีนั้นใส่สักหนึ่งกระสอบนะครับกระสอบ ถุงปุ๋ยนะครับที่เขาใส่ปุ๋ยนี่แหละครับใส่เลยบริเวณชายทรงพุ่มนะครับแล้วก็ดึงออกมานอกๆจนกระทั่งถึงถึงเนี่ยยอดใบถึงตรงไหนนะครับใส่ประมาณนั้นนะครับใส่หลังจากนั้นก็มีสารปรับปรุงดินไปด้วยนะครับอาจจะเป็นโดโลไมต์นะครับที่ เพื่อที่จะเสริมเติมแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ให้กับ ทางดินนะครับนั่นคือรถที่หนึ่ง พอถัดไปแล้วก็รดน้ำปกตินะครับอพอถัดไปนะครับพอถัดไปพอสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผลผลิตนำลงและสู่ต้นแล้วนะครับรีบทันทีที่จะแต่งกิ่งนะครับ ก็คือแต่งกิ่งใบที่มันไม่สวยงามออกที่เป็นเนี่ยที่เป็นซอกใบหนาๆลึกๆเข้าไปนะครับ แต่งกิ่งเพื่อที่นำเชื้อเชื้อลาออกนะครับเชื้อโรคออกแล้วก็นำ เขาเรียกว่าที่แมลงก็ดีมีอะไรที่อาศัยอยู่นะครับพอพอแต่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะแขนงนะครับแต่งออกให้หมดเลยนะครับแขนงพุ่มพุ่มหนาๆทึบๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แต่งพอแต่งและหลังจากนั้นฉีดยากำจัดเชื้อรานะครับฉีดยากำจัดเชื้อราเพื่อที่จะเข้าไปรักษาแผลที่เรา แต่งกิ่งแล้วก็ฉีดยาเพี้ยไฟนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเพลี้ยมีหนอนที่อาศัยอยู่ตามตามตามใบเก่านะครับตามใบเก่าเพลี้ยไฟลายแดงทั้งหลายทั้งมวลฉีดล้างต้นเขาเรียกว่าฉีดล้างต้นนะครับฉีดล้างต้นมียาหลายตัวนะครับในในส่วนที่ฉีดยาล้างต้นนี้นะครับมีสองอย่างเท่านั้นนะครับในกรณีที่ล้างต้นนะครับฉีดล้างต้น ทิ้งระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับ ผนวกกับการที่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักเข้าไปแล้วนะครับพอถัดมานะครับ ก็จะครบสิบวันพอดีนะครับก็ใส่สูตรสิบห้าเสมอนะครับสูตรสิบห้าเสมอผสม สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับบางส่วนก็ใช้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แต่แต่ไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำในเรื่องของสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับเพราะสี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ยไนโตรเจนสูง ทำให้รากพืชฟื้นฟูได้เร็วก็จริงแต่ขณะเดียวกันก็ บวมน้ำเร็วแล้วก็นำเชื้อโรคเข้าสู่รากพืชหรือต้นพืชได้เร็วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่สิบห้าศูนย์ศูนย์ก็พอนะครับสิบห้าศูนย์ศูนย์อย่างอย่างที่กำไรก็คือมันมีธาตุแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับจะทำให้หมวกรากแข็งแรงแล้วก็เซลล์ผนังเซลล์แข็งแรงขยายเซลล์อื่นๆขยายเซลล์ในเรื่องของระบบรากด้วยเพราะฉะนั้นใส่สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับบวกกับสูตรเสมอสูตรเสมอจะเป็นสิบห้าก็ได้สิบหกก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ฮิวมิกฟูวิกไปด้วยนะครับฮิวมิกฟูวิกก็เป็นเม็ดนะครับเป็น เอาชนิดที่เป็นเม็ดถ้าเป็นผงได้ไหมแต่มันอาจจะไม่สะดวกในการหว่านนะครับ ใช้ฮิวมิกฟูวิกผสมนะครับแล้วก็ผงอะมิโนหรืออะมิโนอัดเม็ดนั่นเองนะครับ โรยทางดินนะครับใส่ทางดินนะครับใส่ทางดินถ้าเป็นน้ำนะครับถ้าเป็นน้ำก็ใส่หัวฉีดพ่นได้เช่นกันนะครับก็ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ผสมสารเร่งราก แล้วก็บวกไตโคโรมาไปด้วยนะครับเชื้อราอัดเข้าไปนะครับเนี่ยในในในส่วนนี้นะครับหรืออาจจะใส่ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สูตรเสมอผสมกับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับใส่ไปก่อนอีกสัก สองสาม วันค่อยมาใส่ฮิวมิกฟูวิกอะมิโนแล้วก็สารสารเร่งรากผสมไตโคโรมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ราดลงทางดินนะครับโรยทางดินราดลงทางดินและหลังจากนั้นก็รดน้ำตามนะครับนั่นคือข้อที่สาม ส่วน ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ออลูมาก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็จะจะในเรื่องของธาตุอาหาร เขาเรียกว่าธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับออลูมาก็มีหลายหลายธาตุอาหารเยอะพอสมควรก็จะทำให้รากเขาได้มีธาตุอาหารครบสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ดิน สมบูรณ์ฟื้นสภาพดินขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือ ธาตุอาหารพืชนะครับ ถัดไปครับ อาจจะโรยด้วย โดโลไมต์นะครับ หรือ โดโลไมต์เพื่อปรับสภาพก่อนจะโรยนะครับไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์หรือยิปซัมนะครับย้ำให้ใช้เข็มนะครับในการที่ตรวจเช็คสภาพดินก่อนบริเวณนะครับอาจจะปักสักสามด้านนะครับสามด้านนะครับเช็คทุกต้นนะครับ ว่า <coughs> ค่า พี เอช นี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าค่า พี เอช อยู่ที่ห้านะครับหรือ ห้าจุดห้า ก็ถือว่าความเป็นกรดแล้วนะครับก็ให้ใส่โดโลไมต์นะครับ ถ้า สูงนะครับถ้าสูงก็ใส่ยิปซัมนะครับเพราะว่ายิปซัมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับค่า พี เอช ให้สูงหรือต่ำได้นะครับ แต่ยิปซัมนั้นเพื่อที่จะเสริมเติมธาตุนะครับแร่ธาตุให้กับเขาเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่ายิปซัมนั้นมีธาตุอะไรบ้างนะครับก็ก็เสริมเติมตามนั้นนะครับส่วนโดโลไมต์นะครับดินเป็นกรดหรือเป็นกรดอ่อนๆให้เติมโดโลไมต์นะครับ โดยทั่วๆไปชาวสวนถ้าดินเป็นด่างเขาจะใส่ยิปซัมดินเป็นกรดจะโรยโดโลไมต์เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวัดค่าดินก่อนนะครับพอวัดค่าดินนะครับ ก็อัดไปด้วยสาหร่ายอะมิโนนะครับสาหร่ายอะมิโนนี้ต้องย้ำนะครับกับฮิวมิกฟูวิกนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะใส่อาทิตย์ละครั้งนะครับก็ไม่มีผล ในเรื่องของทำให้รากเสียหายนะครับมันจะทำให้ดินนั้นคืนสภาพได้เร็วขึ้นนะครับอะมิโนเป็นการเสริม สร้าง ทางระบบรากเพราะรากทำหน้าที่ผลิตอะมิโนนะครับแต่ฮิวมิกฟูวิก ทำให้ดินโฟน้ำโฟอากาศดินร่วนซุยรักษาโครงสร้างของดินก็ทำให้ ดึงธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะครับฮิวมิกฟูวิกนะครับให้มีฮิวมิกกับฟูวิกอยู่ด้วยกันนะครับไม่ควรที่จะแยกเอาฮิวมิกอย่างอย่างเดียวเท่านั้น คุณสมบัติมันอาจจะไม่ครบนะครับตามตามตามค่ามาตรฐานหรือจะเอาฟูวิกอย่างเดียวก็ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นมีมีหลายยี่ห้อนะครับที่เป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับเลือกทั้งสองอย่างนะครับก็ใส่ครั้งเดียวนะครับก็จะได้ล่นเวลาถัดไปครับ ทิ้งระยะห่างนะครับรวมๆแล้วตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ก่อนจะถึงข้อห้านี้ก็ประมาณสักสิบห้าวันนะครับก็ใส่ปุ๋ยเคมีซ้ำไปอีกนะครับยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดบวกสูตรเสมอหรือจะเป็นสิบสอง สาม สามบวกสูตรเสมอนะครับก็ขอให้เป็นไนโตรเจนสูงนะครับส่วนมากก็เป็นที่นิยมใช้ก็จะเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดของยาล่ามิล่านะครับก็สูตรเสมอก็อาจจะเป็นยาล่าด้วยก็ได้นะครับหรือจะเป็นสิบสอง สาม สามอินทรีย์เคมีนะครับ ที่มันมีอะมิโนด้วยมันมีไตโคโรมาด้วย แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงก็ไปดูนะครับบางบางบริษัทก็จะมีอะมิโนด้วยมีฮิวมิกด้วยหรือมี ไตโคโรมาด้วยนะครับสิบสอง สาม สามบวกสูตรเสมอนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เลือกเลือกเลือกสองอย่างสูตรใดสูตรหนึ่งยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดบวกสูตรเสมอสิบห้าหรือจะเป็นสิบสอง สาม สามบวกสูตรเสมอสิบหกอย่างนี้เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็หว่านลงไปก็ลดน้ำตามนะครับ แล้วพอลงทางดินแล้วนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์เดียวกันหรือวันถัดมาหรือจะเป็นวันเดียวกันก็ได้นะครับถ้าทำทันก็หลังจากนั้นก็ฉีดนะครับฉีดทางใบครับสาหร่ายอะมิโนฮิวมิกฟูวิกแล้วก็อาหารรองเสริมนะครับในช่วงสิบห้าวันตั้งแต่เราใส่ก่อนตัดนะครับสิบห้าวันนี้รับรองว่าเพราะใบเขาแก่จัดใบเขาตันยังไงเขาก็ต้องมีปลีถอดนะครับต้องมีดาบอ่ามีใบประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เกิดแน่นอนนะครับเนี่ยเผลอๆเป็นใบดาบเลยอ่าด้วยซ้ำนะครับเพราะไปเจอสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเป็นใบแก่จัดเพราะก่อนที่จะตัดอ่ะมันมันจะปิ่มๆประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก่อนที่จะตัดผลผลิตบางบางต้นก็อาจจะเป็นใบดาบ นะครับด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ให้ระบบในการฟื้นฟูสภาพต้นนะครับก็ใส่ตามนั้นข้อห้า ข้อหกก็ฉีดพ่นทางใบนะครับไปแล้วสาหร่ายอะมิโนฮิวมิกฟูวิกบวกอาหารรองเสริมนะครับบวกยาเพลี้ยนะครับยาเพลี้ยยาแมลงยาหนอนนะครับบวกอัดเข้าไปในเรื่องของทางใบก็อย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับถ้าเราให้ปุ๋ยประมาณสิบห้าวันนะครับเพียงสัปดาห์เดียวนะครับพวกปุ๋ยทางดินที่เราใส่ลงไปนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งยันจนถึงข้อห้า ก็รับรองว่ามียอดออกมาแล้วนะครับอาจจะเป็นจนถึง หางหางปลาทูหรืออาจจะเป็นหางดาบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสาหร่ายอะมิโนฮิวมิกฟูวิกอาหารรองเสริมแล้วก็บวกลงไปยาเพลี้ยยาแมลงนะครับก็อัดเข้าไปประมาณนี้ครับ ห้าหก ข้อประมาณนี้ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพต้นแล้วก็พอครบรอบหนึ่งเดือนแล้วก็ทำรอบใบใหม่นะครับทำแบบนี้นะครับข้อหนึ่งถึงข้อห้าแบบนี้นะครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆแต่สูตรปุ๋ยปรับที่สูตรปุ๋ยนะครับปรับที่สูตรปุ๋ย สูตรปุ๋ยและสิ่งที่จะเสริมเติมก็ในเรื่องของ อาหารรองเสริมนะครับไม่ว่าจะเติมซิงค์เข้าไปไม่ว่าจะเติมแคลเซียมโบรอนเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องดูที่จังหวะแต่สูตรทั่วๆไปก็จะอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับหรือครั้งต่อไปเราอาจจะเติมซิงค์นะครับพอใบมันเป็นใบเพนะครับก็เติมซิงค์เข้าไปซิงค์หรือเติมแคลเซียมโบรอนเสริมเติมเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นธาตุเดี่ยวนะครับเป็นธาตุคีเลตก็เสริมเติมบวกเข้าไปพร้อมกับอาหารรองเสริม แล้วก็สาหร่ายอะมิโนก็บวกไปพร้อมกันได้เลยนะครับเพราะมันเป็นอาหารทางใบอยู่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้รอบนี้นะครับพอรอบต่อไปเราจะทำใบหนึ่งใบสองใบสามก็ค่อยๆไปลดสูตรปุ๋ยนะครับแล้วก็ไปปรับสูตรปุ๋ยนอกนั้นเป็นยาประเภทอื่นใช้รอบแบบนี้ตลอดไปนะครับจนครบนะครับจนครบนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับในเรื่องที่เป็นรอบใบหรือการฟื้นฟูสภาพ ดินสภาพรากสภาพลำต้นสภาพใบนี่คือรอบแรกก็จะทำประมาณนี้นะครับใบมันก็จะใหญ่ใบจะหนา รอบแรกนั้นก็ขอให้เป็นใบใหญ่ใบหนาก็ ใช้ไนโตรเจนสูง ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับหรือ สูตรเสมอบวก สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับในรอบใบเดียวใส่ทิ้งห่างกันประมาณสิบห้าวันนะครับเนี่ยสองสูตรในส่วนนี้ก็ทำให้ใบใหญ่แล้วถ้ามันยังไม่ใหญ่พอนะครับหรือกลัวมันไม่ใหญ่ก็ใส่สาหร่ายอะมิโนในช่วงใบดาบนะครับอาหารรองเสริมนะครับสาหร่ายอะมิโนฮิวมิกฟูวิกยังไงก็ต้องใหญ่ครับใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าทางดินเราก็ เพิ่มสภาพในการปรับดินอยู่แล้วและทางใบเราก็ใส่อย่างเต็มที่นะครับนี่คือรอบใบที่หนึ่งส่วนรอบใบที่สองจะลดน้อยถอยลงหรือจะใช้สูตรเดิมก็จะได้ใบลักษณะเดิมๆก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ